สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรหลักสิบบนหลักหน่วยบนนะครับเทียบชนสองสูตรนะครับก็เป็นสูตรที่มีตัวเลขสองตัวนะครับเป็นสูตรใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางทั้งสองสูตรนะครับ ก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ สูตรไหนจะเข้าไม่เข้าต้องไปรอดูในวันที่สิบหกนะครับเราถึงจะรู้คำตอบนะเพราะว่าสูตรที่ลงให้นะมีหลายสูตรเหลือเกินนะครับ มาดูวิธีการคำนวณทั้งสองสูตรนะครับ สูตรนี้นะครับจะมาเฉพาะหลักสิบบนกับหลักหน่วยบนเท่านั้นนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ หลักหมื่นบวกหลักพัน บวกร้อยบนนะครับบวกสองคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่งมีตัวเลขสองตัวนะครับส่วนสูตรที่สองนะครับก็บวกคล้ายๆกันนะครับเอาหลักหมื่นบวกหลักพันนะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่แล้วก็บวกอีกหกนะครับก็มีตัวเลขสองตัวเหมือนกันนะครับสูตรมัน เหมือนเป็นสูตรพี่สูตรน้องนะ <laughs> มันบวกคล้ายๆกันนะครับหลักหมื่นและหลักพันนะครับสูตรสูตรแรกนี้บวกร้อยเพิ่มขึ้นมานะครับมาดูสถิติย้อนหลังนะครับทั้งสองสูตรก็ถือว่าเข้าดีนะครับ งวดแรกนะครับย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออกสองเจ็ดสองนะครับสูตรที่หนึ่งเนี่ยคำนวณได้หกเจ็ดนะครับส่วนสูตรที่สองเนี่ยยังไม่เข้านะครับงวดนี้หลุดอยู่นะครับ สูตรที่หนึ่งนะงวดแรกเนี่ยเข้าที่เลขเจ็ดนะครับ เลขเจ็ด เพราะว่าออกสองเจ็ดสองนะครับเลขเจ็ดเข้าในตำแหน่ง สิบบนนะครับเพราะเราต้องการแค่ สิบหน่วยเท่านั้นนะครับไม่เกี่ยวหลักร้อยนะเรา เอาเฉพาะหลักสิบกับหลักหน่วยนะเทียบชนสองสูตรงวดถัดมานะครับสูตรที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สูตรที่สอง เจ็ด สาม ถ้าตัวเลขมันไม่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมก็ต้องสันนิษฐานได้เลยว่า สูตรใดสูตรหนึ่งเนี่ยในนี้มันจะเข้าหลักสิบอีกตัวหนึ่งก็จะอยู่หลักหน่วยเพราะว่ามันไม่เหมือนกันนะครับนี่หนึ่ง สองกับเจ็ด สาม แต่ตัวไหนมันจะเข้าหลักสิบหลักหน่วยต้องไปเทียบเอาเองนะครับผลรางวัลออกแปด เจ็ด สองไหมนะครับ สูตรแรกเลขสองนะครับ เข้าที่หลักหน่วยใช่ไหมครับเลขเจ็ดเข้าที่หลักสิบ นี่ถ้าไปจับคู่กันเนี่ยได้แน่นอนเจ็ด สองหรือสอง เจ็ด นะครับ งวดถัดมานะครับสูตรแรก ศูนย์ หนึ่ง สูตรที่สอง ศูนย์ หก เราก็สังเกตเลยว่ามีตัวที่ชนกันคือเลขหกเลขศูนย์ใช่ไหมครับเหมือนกันในเลขศูนย์ งวดนี้ออกหกศูนย์ห้านะครับเข้าเฉพาะเลขศูนย์เลขเดียวคือตัวที่ชนนะครับ นี่ มีแค่หนึ่งกับหกวันนี้เป็นเลขห้านะครับ ดังนั้นก็จะเข้าเฉพาะเลขศูนย์ตัวเดียวที่อยู่ในตำแหน่งหลักสิบบนนะครับ งวดถัดมานะครับสอง สาม สี่ ศูนย์อ่าถ้าแบบนี้จับคู่ได้เลยนะครับเพราะว่าตัวเลขทั้งสองสูตรไม่เหมือนกันนะครับอาจจะจับสอง สี่ สอง ศูนย์ สาม สี่ สาม ศูนย์นะครับผลรางวัลออกห้า สาม ศูนย์ใช่ไหมครับสูตรแรกเข้าเลขสามสูตรที่สองเข้าเลขศูนย์นี่ก็จะได้ชุดสามศูนย์ นะครับชุดหนึ่งแน่นอนนะครับ งวดถัดมานะครับ สอง สาม กับ ห้า หนึ่ง นะครับนี่แบบนี้ก็จับคู่กันได้เลยนะครับ สอง ห้า สอง หนึ่ง สาม ห้า สาม หนึ่ง นะครับผลรางวัลออก สี่ ห้า สาม นะครับสูตรที่หนึ่งเข้าที่เลขสามในตำแหน่งหลักหน่วย สูตรที่สองเลขห้านะครับคือเลขที่เข้าในตำแหน่งหลักสิบ ก็ได้ทั้งหลักสิบหลักหน่วยครบนะครับ ถ้าดูสูตรเดียวนี่เราจะจับคู่ไม่ถูกแต่ถ้าเราเลือกสองสูตรมาเทียบชนกันเมื่อไหร่นี่ได้เลขเด่นสิบหน่วยแน่นอนนะครับมาดูงวดถัดมานะครับสูตรที่หนึ่ง สอง สาม สูตรที่สอง สอง หก เราก็สังเกตเห็นว่าเลขสองมันเหมือนกันเห็นไหมครับเลขสองมันเหมือนกันเราก็ยกให้เป็นเลขเด่น ผลรางวัลออกเจ็ด แปด สองเห็นไหมครับเลขสองตัวที่ชนเนี่ยมันเข้าที่หน่วยบน นี่ครับเข้าที่หน่วยบน ส่วนเลขแปดไม่มีนะครับดังนั้นเราจะได้เฉพาะหลักหน่วยตัวเดียวงวดนี้ งวดถัดมานะครับเจ็ด แปด แปด สี่นะครับเราก็เห็นเลขแปด ตัวที่ชนนะครับดังนั้นแปดนี่เด่นแน่นอนนะครับออกเจ็ด แปด สี่ เจ็ด แปดนะครับดังนั้นเลขแปด เข้าที่ หลักหน่วยบนนะครับแต่สูตรที่หนึ่งนี้เข้าเลขเจ็ดในหลักสิบด้วยนะครับ นี่ก็ได้ครบเลยนะครับเจ็ด แปด ตัวที่ชนก็คือตัวที่เด่นนะครับ เอามาดูงวดถัดมานะครับสอง สามกับสองกับหก สองเราก็เห็นเลขสอง ที่มันตรงกันนะครับ ออกแปด หนึ่ง สองเห็นไหมครับเลขสอง ตัวที่ชน เข้าในตำแหน่งหลักหน่วยบนนะครับส่วนเลขสามเลขหกก็ไม่เข้านะครับตัวที่ชนมานะครับ แล้วก็มาถึงงวดล่าสุดนะครับสูตรที่หนึ่ง สอง สาม สูตรที่สอง สอง แปดนะครับก็มีเลขสองที่เหมือนกันอย่างที่ผมให้สังเกตนั่นแหละครับดังนั้นเลขสองก็จะเป็นเลขเด่นในงวดนี้ในตำแหน่งสิบหน่วยนะครับผลรางวัลออกสอง ศูนย์ สองนะครับนี่เลขสอง ก็มาในตำแหน่งหลักหน่วยบนนะครับมันจะเข้าหลักร้อยเราก็ไม่นับนะครับเราเอาเฉพาะหลักหน่วยอย่างเดียวเราเน้นสิบหน่วย จะเห็นได้ว่าทั้งสองสูตรนะครับมันเดินดีเหมือนกันนะครับต่างกันแค่งวดเดียวนะครับสูตรแรกเข้ามากกว่าสูตรที่สองก็ หลุดหนึ่งงวดนะครับแต่ มัน ถ้าไม่ตรงกันเนี่ยถ้าตัวเลขไม่ตรงกันเนี่ยจับคู่กันได้แน่นอนนี่นะครับนี่ไม่ตรงกัน สาม ห้า ห้า สาม สาม ศูนย์นี่มันสอง เจ็ด เจ็ด สองนี่นะครับ ถือว่าโอเคมากนะสูตรนี้ เดี๋ยวมาคำนวณตัวเลขงวดใหม่นะครับในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคมนะว่าสูตรสิบหน่วยบนทั้งสองสูตรที่ผมเลือกมานะครับ มันจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับมันจะตรงใจท่านผู้ชมหรือเปล่าสูตรต้องบอกเลยว่าคำนวณง่ายมากนะครับสูตรที่หนึ่งเนี่ยนะครับ เอาหลักหมื่นเลขสอง บวกหลักพันเลขเจ็ด บวกหลักร้อยบน เลขสอง แล้วบวกสองนะครับบวกสอง คงที่ อ่าก็มาบวกนะครับ สองบวกเจ็ดได้เก้า เก้าก็สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนะครับได้สิบสาม ได้เลขสาม เป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับสูตร มันจะต้องบวกหนึ่งใช่ไหมครับสูตรจะต้องบวกหนึ่ง สามบวกหนึ่งก็ได้สี่ ดังนั้นสูตรที่หนึ่งได้สาม สี่นะครับ สาม สี่ คือตัวเด่นในสูตรที่หนึ่งนะครับถ้าท่านผู้ชมสังเกตก็จะเห็นได้ว่ามันตรงกันกับชุดสรุปเลยนะครับ ชุดสรุป รางวัลที่หนึ่งงวดนี้นะ นะครับชุดสาม สี่นี่นะครับอยู่ในสิบหน่วยบนมันก็จะเป็นตัวเด่นในชุดสรุปรัฐบาลไทยงวดนี้เลยนะครับในผมให้เด่นบนสาม สี่ เพราะสูตรวิ่งบนเก่าก็ได้สาม สี่นะครับดังนั้นสามกับสี่ผมว่ามันน่าจะมีตัวหนึ่งนะครับที่จะมาในตำแหน่งสิบหน่วยบนนะครับแล้วแต่ใครชอบนะครับเอามาดูสูตรที่สองก่อนนะครับมาดูสูตรที่สองก่อนว่าได้เลขอะไรนะครับ สูตรที่สองก็บวกง่ายนะครับนี่ก็ใช้ตำแหน่งเดิมนะครับหลักหมื่นเนี่ยเลขสอง บวกหลักพันเลขเจ็ดบวกแค่นี้จริงๆนะครับไม่ต้องไปบวกเลขคงที่อะไรเท่ากับนะครับเจ็ด สองบวกเจ็ดนี้ได้เก้า นะครับดังนั้นเราเราจะได้เลขเก้า เป็นเลขเด่นเลขแรกนะครับสูตร ที่สองมันจะต้องบวกหกนะครับสูตรที่สองนี้จะต้องบวกหก เก้าบวกหกได้สิบห้านะครับ ดังนั้นจะได้เก้ากับห้านะครับ เก้ากับห้าเป็นตัวเด่นในสูตรที่สอง เก้า ห้านะครับคราวนี้ท่านผู้ชมก็สังเกตเห็นอะไรไหมว่าตัวเลขมันไม่เหมือนกันนะครับสาม สี่กับเก้า ห้า มันไม่เหมือนนะครับดังนั้น สาม สี่ กับเก้า ห้า เราสามารถเอามาจับคู่ได้เลยเพราะว่าตัวเลขมันไม่เหมือนกันนะครับอาจจะได้ สาม เก้านะครับ สาม ห้า สี่ เก้า สี่ ห้าอ่ะตัวกลับนะครับคราวนี้เราต้องกลับตัวไปด้วยนะครับ ต้องกลับเป็นเก้า สามนะครับ ห้า สาม เก้า สี่ แล้วก็ห้า สี่ นี่คือตัวกลับต้องกลับตัวไว้นะครับซึ่งในชุดสามตัวบนท่านผู้ชมก็สังเกตเห็นได้ว่ามันก็มีครบนะเก้า สาม เก้า สี่ แปด สาม แปด สี่ แต่จะไม่มีเลขห้านะครับแต่จะไม่มีเลขห้า ห้า สาม ห้า สี่ ไม่มีนะครับดังนั้นผมบอกท่านผู้ชมเลยว่าเลขเก้า งวดนี้เป็นเลขเด่นนะครับ ที่คาดว่าน่าจะมานะครับเลขเก้านะ เลขห้านี้มันมาบ่อยแล้วเลขเก้างวดนี้ต้องจับตาดูดีๆนะครับเพราะว่ารางวัล มันไม่มีเลขเก้านี่มาหลายงวดแล้วนะครับนี่ดูตั้งแต่สลากที่ออกมาในชุดสามตัวนะครับ เลขเก้ามันไม่โผล่มาให้เห็นนี่หลายงวดมากนะครับ นะตั้งแต่เจ็ดแปดสองนี่ตั้งแต่สองมานี่ก็ไม่มีเลยนะเลขเก้าในรางวัลเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งนี่ เก้าไม่โผล่มาให้เห็นเลยแม้แต่ตำแหน่งเดียวนะครับดังนั้นในงวดนี้ท่านผู้ชมคิดว่าเก้า มันจะมาไหมนะถ้ามันมามันจะมาหลักไหนในสูตรนี้อยู่ในสูตรสิบหน่วยนะครับดังนั้น ในงวดนี้ในตำแหน่ง สิบหน่วยตรงนี้ก็ มีโอกาสที่จะเป็นเก้าหรือเก้าในตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งนะครับ ไม่สิบก็หน่วย ผมว่ามันน่าจะมีนะครับหรือมันอาจจะเป็นหลักร้อยก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าสูตรนี้เป็นสูตรสิบหน่วยก็ดังนั้นเลขเก้ามันก็น่าจะอยู่ในสิบหน่วยนะครับอยู่ในชุด เก้าสามหรือเก้าสี่นะครับเก้าสามหรือเก้าสี่ ในชุดสรุปผมที่ผมลงให้นะผมก็จะเน้นเก้าสาม เก้าสี่ นะครับหรือใครชอบเก้าสอง เก้าห้า เก้าหกก็ว่ากันไปนะครับ แต่เลขเก้ามันเป็นเลขเด่นที่คาดว่าน่าจะมาคู่กับสามกับสี่นะครับ สามกับสี่ก็สูตรนี้ก็เดินดีนะครับ แต่มันจะมาจริงหรือเปล่าตรงนี้ก็ไม่มีใครตอบท่านผู้ชมได้นะครับเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นมันอาจจะหลุดหรือมันอาจจะเข้าต่อก็เป็นไปได้ทั้งนั้นก็ต้องไปรอดูในวันที่สิบหก ตุลาคมนะครับเราถึงจะรู้คำตอบว่าสูตร ง่ายๆที่ผมลงให้เนี่ยมันจะเข้าต่อหรือมันจะหลุด ถ้าชอบ ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับถ้าไม่ชอบผ่านไปก่อนนะครับไม่ต้องมาว่าผมนะครับเวลามันไม่ถูกนะครับ สูตรมันจะเข้าไม่ไม่เข้านี่ไม่มีใครรู้นะครับ ก็หวังว่าน่าจะถูกใจท่านผู้ชมนะครับส่วนสูตรอื่นนะครับเดี๋ยวผมก็จะทยอยลงให้นะครับยังมีสูตร ใหม่ๆสูตรเด็ดๆนะอีกเยอะนะครับถ้าชอบแนวทางก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมไปด้วยนะครับ สูตรใหม่ๆนี่ผมลงให้ตลอดนะไม่มีหวงนะครับไม่มีหวงใครจะเอาไปใช้งานยังไงก็แล้วแต่นะครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ